สวัสดีค่ะ ส้ม VLoggun นะคะ วันนี้ส้มจะพามา unbox ปืนไรเฟิลกันบ้างค่ะ หลังจากที่เรา unbox ปืนสั้นกันมาหลากหลายกระบอกกันนะคะ และนี่ก็คือ Ruger Precision Rifle ค่ะ เดี๋ยว unbox กันเลยปึ๊บนี่เปิดกล่องมานะคะ ในกล่องก็จะมีตัวปืน แล้วก็มีแม็กแถมมาให้สองอันนะคะ เป็นของแม็กพูแล้วก็พวกคู่มือการใช้งานสติกเกอร์ต่างๆนะคะอ่าแล้วก็จะมีกุญแจล็อกปืน แล้วก็พวกประแจนะคะ แล้วก็มีราง Picatinny มาให้ เดี๋ยวปืนตัวนี้นะคะเป็นระบบ bolt action นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแล้วก็ของปืนกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างค่ะค่ะ และนี่ก็คือ Ruger Precision Rifle นะคะ ขนาด จุดสามศูนย์แปด Winchester ค่ะ ซึ่งใช้ระบบการทำงานแบบ bolt action นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระบบการทำงานที่เป็นเสน่ห์ของการยิงไรเฟิลเลย ก็คือยิงนัดแล้วก็คัดปลอกออกนะคะนี่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดปืนนะคะ เริ่มตั้งแต่ที่ปลายกระบอกเลยนะคะ ปลายกระบอกเขาจะแถมตัว muzzle brake มาให้นะคะ ซึ่งเป็นตัวลดแรง recoil นะคะ และจากการที่เราไปถามพี่ๆที่เคยทดสอบมานะคะ ก็บอกว่าตัวนี้มันทำงานได้ค่อนข้างดีเลย และบางคนก็บอกว่ามันทำงานได้ดีกว่าตัว Remington เจ็ดร้อยด้วยนะคะ ต่อมาที่ตัวลำกล้องนะคะ ตัวนี้ลำกล้องเป็นเหล็กนะคะ ยาว ยี่สิบ นิ้วค่ะ twist rate อยู่ที่ หนึ่งต่อสิบ นะคะ เป็นการขึ้นรูปลำกล้องแบบ Cold Hammer Forged นะคะ ซึ่งเป็นการขึ้นรูปลำกล้องที่เขาเคลมว่ามันค่อนข้างมีความแม่นยำมากนะคะ ก็คือว่าเขาเคลมมาเลยว่าระยะหวังผลของเขาเนี่ยไกลสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หลานะคะ แล้วก็ยิงไกลแบบไม่ได้หวังผลเนี่ยได้ถึง สองพัน หลานะคะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างมีความแม่นยำนะคะ ถ้าเทียบกับราคา ต่อมานะคะ ตัวต่อมาที่ตัว handguard นะคะ ตัวนี้วัสดุนะคะจะเป็นอลูมิเนียมนะคะทำสี anodize ซึ่งการเก็บงานก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็มันจะดูมีความด้านๆอยู่นิดนึง ให้มันดูดิบๆนะคะ ซึ่งส้มว่ามันก็สวยดีนะคะอ่าแล้วก็ต่อมาที่ตัวปืนนะคะ เป็นแบบเราจะรู้สึกว่ามันดูคล้ายๆ เอ อาร์ นะคะ แล้วตัวด้ามเนี่ยองศาก็คือเหมือน เอ อาร์ สิบห้า เลยนะคะ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ตัวตัว hand grip ตัวนี้นะคะ ส่วนตัว upper ด้านบนก็คือจะเป็นเหล็กเหมือนกันนะคะ ส่วน lower จะเป็นอลูมิเนียมทำสี anodize เหมือนกันค่ะ เดี๋ยว ให้ดูด้านข้างนิดนึงอ่า นะคะไกตัวนี้นะคะจะสังเกตว่า มันมีลิ้น safe ลิ้น safe action นะคะตรงนี้อ่าเหมือนก๊อกเลยซึ่งก็ถือว่าแปลกอยู่นะคะสำหรับปืนที่เป็นระบบ bolt action แบบนี้นะคะอ่า เดี๋ยวส้มจะลองไกให้ดูนิดนึงไกน้ำหนักไกนะคะมันสามารถปรับได้โดยที่เขาตั้งมาให้เนี่ยก็คือเบาสุดที่ สองจุดสองห้า ปอนด์แล้วก็หนักสุดที่ ห้า ปอนด์นะคะเดี๋ยวจะลองไกที่มันเดิมๆมาจากโรงงานยังไม่ได้ปรับนะคะว่าเขาตั้งมาให้เราเท่าไหร่ ไกเบาอยู่นะส้มว่าไม่น่าจะเกินสามปอนด์ อืมแล้วก็คมมากเสียงคมกริบ อ่า นี่นะคะ ต่อมาที่ตัวพานท้ายตัวพานท้ายก็ชอบมากเลยเพราะว่ามันปรับได้ง่ายมากไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะคะแค่คลายล็อกถ้าเกิดตัวพานท้ายตัวนี้ที่ประทับไหล่นี่นะคะ ก็คือคลายล็อกสองตัวตัวบนกับตัวตัวล่างนะคะแล้วก็ adjust ได้ละเอียดด้วยนะคะไม่ต้องในนี่เลยปรับเข้าออกได้ตามความถนัดของผู้ยิงนะคะแล้วก็ส่วนที่รองแก้มตรงนี้นะคะก็คือปรับขึ้นลงได้ตามความถนัดของผู้ยิง ได้องศาแล้วก็แค่ล็อกมันลงไปเหมือนเดิมนะคะแค่นี้เองปรับง่ายมากแล้วส่วนพานท้ายตัวนี้ก็พับเก็บได้ด้วย พับเก็บแบบนี้ได้เลย อ่าเหลือกระบอกแค่นี้เองเล็กกระทัดรัด ซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าในกล่องได้ดีเหมือนกันนะคะ เราจะยิงก็กางออกมาแค่นี้ ส่วนใต้พานท้ายนะคะให้ดูใต้พานท้ายนิดนึง ใต้พานท้ายจะมีราง Picatinny มาให้สำหรับ ติดตั้งขาทรายนะคะซึ่งหรือเราจะไม่ติดก็ได้ก็คือใช้หมอนทรายรองธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วมันก็จะมีราง Picatinny อีกตัวหนึ่งที่แถมมาให้สำหรับติดตรงตรงติดกับ handguard นะคะเพื่อติดขาตั้งก็คือพร้อมเลยนะคะติดแค่ scope ขาตั้งก็คือยิงได้เลยนะคะพร้อมมากกระบอกนี้อันนี้จะเป็นแบบที่เขามาแบบจากกล่องเลยนะคะก็คือไม่มีแค่ scope กับขาตั้งแค่นั้นเองนะคะด้านบนก็จะมี รางมาให้สำหรับติด scope ประมาณยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะคะตัวนี้ ที่สามารถปรับได้ น้ำหนักปืนเปล่านะคะน้ำหนักปืนเปล่าแบบนี้เลยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย กรัมซึ่งก็ถือว่ามีน้ำหนักก็หนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆมันเป็น precision rifle อะค่ะเป็นปืนยิงแบบปานีตก็คือใช้ขาตั้ง แล้วก็นั่งเล็งนอนเล็งอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักมันจะต่างกับพวก hunting rifle ตรงที่ว่าพวก hunting rifle เขาจะต้องเอ่อพกพาต้องมีความคล่องตัวมันก็เลยจะเบากว่า แต่อันนี้ที่หนักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรการใช้งาน เพราะว่ามันเป็นปืนที่ใช้ยิงแบบประณีตอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ชอบมากเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่อแม็กตัวนี้นะคะ แม็กที่เขาแถมมาให้จะเป็นแม็กของ Magpul นะคะ บรรจุได้ สิบ นัด เป็นแบบ double stack ก็คือกดลงไปได้เลย ไม่ต้องดันไม่ต้องดันท้ายเข้าไปนะคะ ก็คือมันจะใส่ลูกได้เร็วกว่าแม็กที่มันจะต้องดันท้ายเข้าไปอะค่ะ แต่ ตัวนี้เขาออกแบบมาได้ดีมาก คือมันสามารถใส่แม็กรุ่นอื่นๆได้ด้วย แม็กที่เป็นโลหะของ เอ ไอ ก็ใส่ได้นะคะ ก็คือถือว่าโอเคมากเลย แล้วแม็กที่เขาแถมมาให้ตัวนี้ ก็เอาไปใส่กับ เอ็ม สิบสี่ ได้ที่มันเป็นขนาด จุดสามศูนย์แปดนะคะ ก็เอาไปใช้กับปืนอื่นได้ด้วย ก็คือคุ้มมากค่ะ อ่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณนะคะร้านปืนมิตรภาพที่ส่งปืนดีๆมาให้เราได้ทดสอบกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวส้มจะขอเอาคลิปทดสอบยิงเนี่ยไปไว้คลิปต่อไป เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งการตั้งกล้องเล็ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทดสอบยิงในระยะหลายๆหลาดูว่ากลุ่มกระสุนมันจะแตกต่างกันยังไง แล้วมันจะแม่นยำจริงๆ อย่างที่เขาเคลมมาไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเอาคลิปทดสอบไปไว้คลิปหน้าละกันนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามการทดสอบไรเฟิลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณร้านปืนมิตรภาพ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย